สวัสดีครับ FC ทุกท่าน พบกันคลิปที่ 2 นะครับ วันนี้จะพา FC ทุกท่านไปร่วมอานิสงส์อนุโมทนาบุญกับลุงพลป้าแตนด้วยเนาะ วันนี้ลุงกับป้าได้ไปที่วัดภูกำพร้าเนาะ ที่บ้านมะนาวเนาะ ไปร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ ซึ่งงานนี้ผู้นำชุมชนนะครับ ก็ได้เชิญชวนลุงกับป้าให้ไปร่วมทำบุญสร้างกุศลเนาะ ที่วัดภูกำพร้า และก็มีหมายเลขบัญชีนะครับ ที่ป้าได้โพสต์เนาะ ให้ FC ทุกท่าน FC สายบุญนะครับ สายญาณบารมีองค์ปู่ปาริจิตทุกท่านนะครับ ที่มีใจเป็นกุศลนะครับ ที่จะร่วมทำบุญก็เชิญตามกำลังทรัพย์นะครับ ทำดีได้ดี ทำบุญเพื่อตนเองจะได้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ก็มีบรรดาเหล่ายูทูบเบอร์หลายท่านหลายคนเลยครับ ที่ไปร่วมงานบุญวันนี้ มีหลายช่องเลยนะ ที่ติดตามลุงไป ก็รู้สึกดีใจเนาะ อิ่มบุญไปกับลุงกับป้าเนาะ ลุงป้าเป็นสะพานบุญเนาะ เพื่อ FC ทุกท่านได้ร่วมทำบุญสร้างกุศลกันนะครับ ทำสิ่งที่ดีๆ ไม่เสียหายเลยนะครับ ทำดีเท่าไหร่ยิ่งเข้ากับตัวเองเท่านั้นนะครับ ทำดีเท่าไหร่ยิ่งได้เท่านั้น ได้มากเข้ากับตัวเองนั่นแหละครับ มันเป็นผลบุญผลกุศลที่เราได้สร้างสะสมบารมีเป็นของตนเองเนาะ วันนี้ก็ได้แวบเข้าไปดูคลิปของพี่เน่งเนาะ ไปดูความคืบหน้าเนาะ ที่ลานองค์ปู่ปาริจิตของเราเนาะ ดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ปรากฏว่า โอ้โห พี่เน่งถ่ายให้ดูที่ดินโล่งสวยงามเลยอะ ตั้งแต่ที่ว่าเอาดินไปถมสระนะ เป็นที่โล่งงามเลยอะ มองเห็นอนาคตเลยอะ หมู่บ้านเกิดขึ้นที่นี่ โอ้โห วันหน้านี้อย่าให้พูดถึงเลย ลานองค์ปู่ปาริจิตนี่เจริญรุ่งเรืองเนาะ มีบรรดา FC ต่างๆ หลั่งไหลกันมาเยี่ยมชมเนาะ มีหมู่บ้านเกิดขึ้น นี่แหละครับ สิ่งดีๆ เกิดขึ้นมากมายเลย สายองค์ปู่ปาริจิตนะครับ มันบ่งบอกอะไรบางอย่างเนาะ ที่เราได้ดูได้ติดตามกันมาตั้งแต่แรกๆ แล้ว ผมเชื่อว่าคำสาบานของลุงเป็นผลนะเนี่ยนะ ผมเชื่อของผมแบบนี้นะ ไม่รู้ว่า FC จะเชื่อแบบผมไหมนะ ผมเชื่อว่าสิ่งไหนก็ตาม หากเราทำดี หากเราไม่ได้ผิดจริงนะ สิ่ง ถึงแม้ว่ามนุษย์ไม่เห็น แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนฟ้าบนสวรรค์เขาเห็น เขามองเห็นเราอะนะ เราผิดไม่ผิดสวรรค์เห็น แล้วก็ตัวเราเองนั่นแหละ รู้อยู่ตัวเราเอง รู้อยู่แก่ใจว่าเราผิดหรือไม่ผิด ใช่ไหม ลุงพลมั่นใจอะ เพราะว่า ลุงพลเองอ่ะเป็นผู้บริสุทธิ์ เขารู้ แกรู้ด้วยตนเอง แกรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าแกไม่ได้ทำอะไรผิด แกเป็นผู้บริสุทธิ์ แกจึงสู้นะ สู้คดีไม่ยอมใช่ไหม ในเมื่อเราไม่ได้ทำผิด แล้วเขาจะให้เรามารับผิด มันไม่มีมนุษย์คนไหนละโง่และบ้าแบบนั้นที่จะมารับแบบนั้นนะ ในเมื่อเราไม่ได้ทำ เราก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดใช่ไหม คนไม่เห็นแต่เทวดาฟ้าดินท่านเห็นนะครับ นะ เห็นความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่ลานองค์ปู่เนี่ย โอ้โห สวยสดขึ้นทุกวันทุกวัน เห็นความเจริญความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทุกวี่ทุกวันเลย ลานองค์ปู่ปาริจิตของเราเนี่ยนะ เมื่อคืนก็เหมือนกันเนาะ ลุงไปที่บ้านเนาะ ที่กกอกเนาะ พอเข้าบ้าน โอ้ย ตอนแรกนึกว่าใครนั่งอยู่หน้าบ้านลุงพล <laughs> ที่ไหนได้ บ่าวพันธุ์ไทยบ้านนอกนั่งไลฟ์สดอยู่หน้าบ้านลุงพล <laughs> ก็เห็นมีช่างตั้มเนาะ มารอรับลุงอยู่เนาะ พอลุงเข้าบ้านเท่านั้นแหละครับ ป้าไปเปิดประตูบ้าน เจ้านิกกี้นี่ส่ายหางดองแดงดองแดง เข้ามาหาเจ้าของ มาหาลุงพลเนาะ มันดีใจอะเนาะ นี่แหละครับ เป็นความผูกพันระหว่างสัตว์เลี้ยงกับเจ้าของนะ มันจะดีใจนะ เขาจะดีใจมากๆ ที่เขาได้เจอเจ้าของของเขาอะนะ เจ้านิกกี้นี่รอวันรอเวลาลุงจะไปหาเมื่อไหร่เนาะ ก็นั่งรอนะ รอด้วยความคิดถึงอะ รอเจ้าของเขา โลกของสัตว์นะครับ เจ้าของนั่นแหละครับ คือโลกทั้งใบของเขาเลยอะนะ สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงดูเขาอะนะ แต่ว่าเจ้านิกกี้นี่ โอ้ อุดมสมบูรณ์เนาะ สุขภาพนี่ดีเนาะ ขนสีสวย ขนนะ โอ้โห เจ้านิกกี้นี่ แบบว่าลุงเลี้ยงดีเนาะ ไม่ผอมนะ อ้วนตุ้ยนุ้ย ดูมีสีสันงามตา เจ้านิกกี้นะ เจ้านิกกี้มันเป็นดารากกอกเนาะ มีชื่อเสียงโด่งดัง มี FC ทั่วโลก ทั่วเมืองไทย เป็น FC ของเจ้านิกกี้นะ นิกกี้ ดาราชื่อดัง วันนี้ก็ได้อิ่มบุญเนาะ ได้อิ่มบุญกับลุงกับป้า ขออนุโมทนาบุญกับลุงกับป้าด้วยนะครับ ที่ลุงกับป้าได้พาไปทำบุญทำกุศลในวันนี้เนาะ ได้พาบรรดา FC ไปร่วมทำบุญที่วัดภูกำพร้านะครับ ในการที่ลุงสร้างบารมี สร้างบุญ สร้างบุญกุศลให้แก่ตนเอง และก็บรรดา FC เนาะ สายญาณบารมีองค์ปู่ปาริจิตทุกท่าน ขอให้มีความสุขอิ่มบุญกันทั่วหน้านะครับ